สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่อยู่ในสถานะโสดสำหรับชาวราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ในช่วงของเดือนมีนาคมปี 2567 เชิญรับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Page of Wands Five of Pentacles Nine of Pentacles King of Wands Nine of Wands Ten of Swords Two of Pentacles The World Two of Cups Queen of Cups ค่ะสำหรับความรักความสัมพันธ์คนที่อยู่ในสถานะโสดนะคะ ชาวราศีกุมนะในช่วงตอนนี้นะคะ เป็นความรู้สึกที่บอกว่าตอนนี้ เหมือนกับคุณได้ เคลียร์ใจตัวเองอะ มีเรื่องราวอะไรที่มันทุกข์ที่มันไม่สบายใจที่มันลำบากใจอึดอัดใจนะคะมาอย่างยาวนานหรือสักพักหนึ่งก็ได้เหมือนกับคุณทบทวน คุณเริ่มทบทวนคุณเริ่มคิด กับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะปัญหาที่เข้ามาคนรักความรักผู้คนต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณมันคืออะไรนะคะจะเดินหน้าต่อไปยังไงมันเหมือนกับมันกลับมาคิดกลับมานั่งทบทวนอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์ในความรักนะคะว่าจะทำยังไงดีที่ผ่านมาเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ คุณอาจจะได้เจอคนที่เขามีอายุมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่กว่ามีความชัดเจนมีความมั่นคงแต่เหมือนกับและแล้วเวลาระยะเวลาผ่านไปนะคะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเหมือนคุณถูกปล่อย ให้อยู่ตัวคนเดียวให้อยู่ เหมือนกับ ให้อยู่รอคอยความหวังรอคอยคนรักรอคอยการกลับมาอยู่หรือเปล่าจนทำให้ตัวคุณ รู้สึกว่าเป็นการรอคอยบางครั้งมันก็เหงาบางครั้งมันก็เศร้าบางครั้งขาดการติดต่อไม่ได้ติดต่อมาสักระยะหนึ่งหรือยาวนานทำให้คุณ เกิดความคิด ขึ้นว่านี่เป็นความรักหรือว่าเพราะอะไรทำให้ชาวราศีกุมในช่วงต้นเนี่ยเหมือนกับคุณคิดพิจารณาแล้วก็ จะเดินหน้าต่อไปมีการวางแผนชีวิตยังไงดีนะคะเพราะถ้ายังอยู่กับอดีตหรือยังอยู่กับความทุกข์หรือยังทำอะไรไม่ได้ชีวิตของคุณก็จะไม่มีการเริ่มต้นนะจะไม่มีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวราศีกุม เหมือนคุณตัดสินใจได้เหมือนคุณคิดได้นะคะคุณลองเปิดใจนะเปิดใจเปิดความคิดนะคะเปิดความคิดเรียนรู้นะคะปรับเปลี่ยนไป อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันฝืนหรืออยู่ไปแล้วมันก็ทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นปล่อยวางแล้วคุณต้องเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็งอย่างมั่นคงอย่างชัดเจนเป็นการเดินทาง บางคนนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ สถานะคนโสดบางทีอาจจะมีการเดินทางหรือมีการเปลี่ยนก็ได้นะคะเปลี่ยนในที่นี้หมายถึงเปลี่ยนในเรื่องของสถานที่ทำงานนะคะอาจจะมีการเดินทางเพื่อไปพักผ่อนหรือไปในสถานที่ที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วมันเป็นการพักผ่อนด้วยเป็นการพักผ่อนแล้วตัวคุณจะได้พบกับ สิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่มันดีขึ้นที่มันดีขึ้นจะได้ไม่ต้อง ยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะ The World เข้ามา คุณอาจจะได้รับความรู้สึกดีๆนะคะพลังงานดีๆพลังงานบวกๆจะเข้ามาความสุข สิ่งที่คุณรอคอยเป็นความสุขเป็นความสมหวังนะคะ The World คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะและในไม่ช้าเนี่ยเหมือนกับ Two of Cups จะได้พบคนที่ถูกใจด้วยนะคนโสดนี่นะคะจะได้พบคนที่ถูกใจคนที่เขาเข้ามาอยากจะดูแลเข้าใจอะนะคะสองถ้วยมาเติมเต็มนะคะมาเติมเต็มความรักความห่วงใยความรู้สึกดีๆให้ซึ่งกันและกันจับมือกันไปเดินเคียงข้างนะคะไปด้วยกันเป็นคู่นะคะไปด้วยกันเป็นคู่รักนะ และตัวคุณในช่วงตอนเนี้ย ก็เหมือนกับรับรู้มี sixth sense ในพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้รู้ว่าในช่วงเนี้ยจะมีใครบางคนเข้ามาและทำให้ความรู้สึก ในใจของคุณมันฟูมันดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งมันเบิกบานมันสดใสขึ้นจะได้ไม่ทุกข์ไม่เศร้าไม่เสียใจนะคะ และก็ อาจจะเจอคนที่ใช่นะคะคนที่ใช่แล้วก็เข้าใจ ในมุมมองในทัศนคติในความเป็นตัวของชาวราศีกุมภ์มากขึ้นด้วยก็ได้ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อีกนะคะอยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษให้ไหมสำหรับชาว ราศีกุมภ์คนโสดในช่วงตอนนี้ Justice Eight of Swords Eight of Cups ไพ่บอกว่ามีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาแต่อยากให้ชาวราศีกุมภ์นะคะตัดสินใจในความถูกต้องชัดเจนนะคะยืนอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องความชัดเจนและคุณจะไม่ผิดหวังคุณจะไม่เสียใจนะคะอย่าใช้ ความรู้สึกเอ็นเอียงต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะให้ความยุติธรรมตัดสินใจด้วยความยุติธรรมถูกต้องชัดเจนบางครั้งอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้าง ไม่พอใจบ้างขัดใจบ้างมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นแต่อยากให้คุณละทิ้งแล้วก็เดินหน้าต่อไปเห็นไหมคะยังมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอนะยังมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอให้คุณเริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่นะคะเดินหน้าก้าว ออกมานะ แล้วชีวิตของคุณก็จะพบ สิ่งดีๆที่ยังรอคุณอยู่ข้างหน้าชีวิตของเรานะคะยังมีวันที่สดใสนะ คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง ขอดูความรู้สึกของคนรักให้นะคะสำหรับชาวราศีกุม Page of Pentacles The Hangman The Wheel เขา เป็นคนที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์ที่มีให้นะ เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนทำงานน่ะ เป็นคนทำงาน เป็นคนเก่ง บางทีทำงานเยอะ ทำงานเกินตัว หรืออาจจะเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณก็ได้นะคะ แล้วตัวเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวคุณและเขาได้เรียนรู้ได้อยู่ด้วยกันได้มีในเรื่องของความมั่นคงความชัดเจนเกิดขึ้น เขาคิดว่ามันเป็นโชคชะตา มันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้ตัวเขาและคุณได้มาพบกันในช่วงตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของบุญวาสนานำพาชักนำให้ตัวคุณและเขาได้มาพบกัน และเขาก็เชื่ออย่างนั้น เป็นคนที่หนักแน่นในความรักในความสำคัญ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ อยากชัดเจนในความรัก แล้วก็เริ่มต้นความรักที่ดีไปกับคุณนะคะ ชาวราศีกุม คนรักของคุณเขาคือใครกัน คนรักของชาว ราศีกุมเป็นใคร Temperance The Hierophant Three of Pentacles ก็จะมีชาวราศีพฤษภราศีกันมังกรนะคะ ตัวเขาเป็นคนที่ ดูดีแล้วก็เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่เข้ากับ เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ เข้าได้กับทุกเพศทุกวัย แล้วก็ดูมั่นคงดูชัดเจน ตัวเขารับรู้ในสิ่งที่เป็นไป เป็นคนที่เข้าใจคนง่าย มองอ่านใจคนออกด้วยนะคะ อ่านใจคนออกด้วย คนเนี้ยนะคะ ฉลาด แล้วก็ เขาพยายามที่จะปรับตัวนะคะ ปรับตัว พร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคนที่เขารักนะคะ ปรับเข้าหากันอะไรที่ มันพูดคุยกันได้ มันเคลียร์กันได้นะคะ ทั้งทัศนคติ การเป็นอยู่ชีวิตยังไงนะคะ เขาพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงปรับตัวเพื่อให้เข้ากับคนรักนะคะ ขอไพ่เพิ่มอีกนะ The Empress Page of Swords The Fool แล้วก็มีชาวราศีเมถุนตุลกุมด้วยนะคะ คนนี้ดูพร้อมที่จะเป็นครอบครัวมากนะคะ พร้อมที่จะเป็นครอบครัว พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน แม้จะมีอุปสรรคปัญหาเขาก็ไม่เคยกลัว ไม่เคย ยอมแพ้ ไม่เคยท้อถอย พร้อมที่จะอยาก ศึกษาเรียนรู้เป็นครอบเป็นครัวอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะอิสระนะ คนนี้เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตอิสระไป ไปเรื่อยๆหรือคนคนนี้เขาอาจจะมีในเรื่องของ ความคิดอะไรที่มันแบบ เป็นตัวของตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้หน่อยแต่ถ้ามีความรักเข้ามาก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะเข้าใจนะคะเป็นคนที่เข้มแข็งสู้ไม่ถอยเลยนะคะสำหรับความรักของชาวราศีกุมภ์คนโสดในช่วงตอนนี้ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะในความรักในความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ